เซนเซคะ หนูจะเรียกคนญี่ปุ่นว่าน้องๆอย่างนี้ได้ไหมโอโจซังใช้ยังไงนะคะ เคยเห็นคนญี่ปุ่นใช้เรียก เราจะเอาไปใช้เรียกได้ไหมนะ เดี๋ยวเซอธิบายคำนี้ก่อน โอโจซังใช้ยังไงนะคะ โอโจซังเนี่ยใช้เรียกผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าที่เราไม่รู้จักคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้เรียกผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าเราที่เราไม่รู้จักนะคะ ถ้าเรารู้จักแล้วไม่ใช้คำนี้เรียกกันนะลูก แล้วก็มักจะใช้ในร้านค้าในงานบริการ ถ้าหนูไม่ได้อยู่ในร้านค้าแล้วทำงานบริการอยู่ในร้านนั้น หนูก็จะไม่ได้ใช้คำนี้และเรียกคนอื่นไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ แล้วก็มันจะความหมายถึงคุณผู้หญิงหรือว่าน้องสาวก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะใช้เรียกคนที่เด็กกว่านะคะ อายุมากกว่าเราไม่ใช้คำนี้เรียกนะลูก แล้วก็มีแบบสุภาพกว่านี้ก็คือโอโจซามะเปลี่ยนซังเป็นซามะอันนี้ก็คือเรียกแบบคุณหนูท่านคุณหนูอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่ ใช้กับคนที่ดูมีฐานะอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่แล้วเรามีรุ่นน้องอะไรเงี้ย ก็จะไม่ใช้คำนี้เรียกนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนหางเป็นจังนะคะโอโจจังใช้กับเด็กๆนะคะที่ เราไม่รู้จักอ่ะเดินมาแล้วแบบโอโจจังโดชิตะไนเตโนทำไมหนูร้องไห้อยู่ล่ะอะไรเงี้ยเจอเด็กผู้หญิง กำลังร้องไห้อยู่ริมถนนนะคะ เราก็จะเรียกโอโจจังนะคะคุณหนูคะอะไรเงี้ยน้องสาวจ้า ก็ใช้ ในกรณีนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ เรียกบ่อยเหมือนน้องๆเหมือนในภาษาไทยของเรานะคะ แล้วเราจะใช้ยังไงล่ะคำนี้ดูแบบมันเป็นคำที่ไกลตัวหนูเหลือเกินค่ะเซนเซ อายุประมาณน้องรุ่นน้องอย่างเงี้ยหนูจะเรียกเขาว่ายังไงนะคะ หนูจะเรียกเขาทำไมล่ะ หนูมีอะไรจะคุยกับเขาล่ะหนูไม่รู้จักเขาอะ แสดงว่าจะต้องไปรบกวนอะไรเขาสักอย่างขอความช่วยเหลือหรือว่าถามทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะใช้คำนี้เรียกได้เลยค่ะสุมิมาเซ็ง นั่นแหละนะคะสุมิมาเซ็งนะคะโทษนะคะ พูดแบบนี้ไปได้เลยกลางๆเลยก็ถือว่าเป็นการเรียกแล้วนะคะอโนเนี่ยหันกันทั้งขบวนรถนะคะ <laughs> อาโนสุมิมาเซ็งแบบนี้ก็ได้นะคะขอโทษนะคะ อันเนี้ย วัฒนธรรมญี่ปุ่นจะต่างจากบ้านเราก็คือก็จะไม่ไปเรียกใครว่าพี่ๆน้องๆกันตลอดนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ วิธีการเรียกคนอื่น วิธีการเรียกบุคคลอื่นนะคะเซนเซรวบรวมไว้ในคอร์สนี้แล้วนะ
ชื่อบวกจังชื่อบวกคุง
คอร์สคำสรรพนาม อันนี้ก็เป็นคอร์สเรียนฟรีเช่นเดียวกันนะคะ
เอ แล้ว
อันนี้ไม่มีชีตปริ้นมาขายนะคะ
จังกับคุงใช้ยังไง
น้องๆสามารถโหลดไฟล์
ติดตาม
ฟรีเอาไปปริ้นเองได้เลยนะคะ
คาบที่เซนเซจะสอนหน้า 9
ก็ฝากดูย้อนหลังด้วยแล้วกันนะคะในคอร์สนี้รวมไว้หมดเราจะเรียกคนอื่น
ยังไม่เฉลยเหรอเซนเซ ติดตามต่อในตอนต่อไปแล้วกันนะคะ
ว่าอะไร เรียกตัวเองว่าอะไรรวมสรรพนามบุรุษที่
ได้แล้วชื่อบวกจังชื่อบวกคุง
1 บุรุษที่ 2 บุรุษที่ 3 เอาไว้ให้หมดเลยในคอร์สนี้
เอ
คอร์สคำสรรพนาม
แล้ว
เยอะมากเหรอ
จังกับคุงใช้ยังไง
<laughs> ก็ฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจศึกษาเรื่องการเรียกบุคคลเพิ่มเติมเนาะ
โปรดติดตาม คาบที่เซนเซจะสอนหน้า 9
วันนี้เซนเซไปก่อนแล้ว ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมใด ๆ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากคุยเป็นส่วนตัวก็แอดไลน์ aoysensei ได้เลยนะคะ เซนเซไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ มาตะคอนโด สวัสดีค่ะ